ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับผมเห็นผู้เสียหายที่มาหาผมเมื่อวานนี้ก็มาหลายรายเนี่ยร้องไห้ร้องห่มเพราะอะไร เพราะนาฬิกาที่พวกมึงใส่ บ้านที่มึงอยู่ รถหรูที่มึงขี่ เงินที่เอาไปเที่ยวต่างประเทศนั่งเครื่องบินระดับ first class นะครับ มันคือน้ำตาของพี่น้องประชาชน มันคือเงินทองที่พวกคุณหลอกเข้าไปหรือเปล่า นะครับผู้เสียหายทุกคนเขาบอกว่าเงินที่พวกมึงอยู่เนี่ยใช้ชีวิตหรูหราเนี่ยคือเงินที่มึงหลอกมาจากประชาชนหรือเปล่า นะครับนะพอทุกคนนี่ลำบากกันหมดเลยนะ โดนกันไปนะครับคนละ 25,000 250,000 นะโดนกันโอ้โห ทั่วหน้าเลยอะนะครับมันหลอกลวงแบบไม่สนใจหรอก คนขับแท็กซี่มันก็หลอก นะคนแก่คนเกษียณมันก็หลอก มันหลอกทุกอย่างอะนะครับใครมีประสบการณ์ในการโดนหลอกโดนต้มอะไรต่างๆก็พิมพ์เข้ามา หรือ inbox มายังพี่เดก็ได้หรือส่งไปที่ทนายกุ้งก็ได้ นะครับทีมงานทนายคลายทุกข์เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยพี่เดก็ขออนุญาต นะครับ ขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะ นะครับนะครับเราก็ ทำหน้าที่นะฮะเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนและอย่างผมต้องพูดทุกวันเพราะถ้าไม่พูดทุกวันเดี๋ยวข่าวแม่งก็เงียบ ตอนนี้ติดตามสคบนะครับสคบหน่วยงานที่บอกแปลว่าคุ้มครองผู้บริโภค ฝากไปยังรัฐมนตรี จิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีน้ำพรรคเพื่อไทยมีหน้าที่ดูแลสคบนะครับฝากดำเนินคดีสืบสวนจับกุม เจ้าหน้าที่สคบที่ถูกอ้างว่ารับเงินรับทองอะไรต่างๆตามที่เป็นข่าวที่เขาเรียกว่าเทวดา ปรากฏสื่อมวลชนมองว่ารัฐมนตรีทำงานช้ามาก รู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่อง การทุจริตภายในองค์กรแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวต้องตั้งคณะกรรมการคือการตั้งคณะกรรมการคือการอะไรยื้อเวลาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฝากรัฐมนตรีน้ำนะครับดูแลด้วยนะครับสคบคุ้มครองผู้บริโภค อย่าไปคุ้มครองโจร อย่าไปคุ้มครองแชร์ลูกโซ่ ฟังผมอยู่รีบดำเนินการนะช้ามากครับ ตำรวจในเวลาเขามีเรื่องทุจริตนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจบแล้วสคบเร็วหน่อยครับอย่าอืดเป็นเรือเกลือ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่สคบนะครับ ตีความเรื่องบริษัทแชร์ลูกโซ่มีประชาชนไปร้องเรียนปี65บอกว่า คดีนี้นะครับเขาถูกหลอกถูกโกง นะครับแต่ปรากฏสคบทำหนังสือแจ้งผู้เสียหายว่า คุณไม่ใช่ผู้บริโภคคุณคือผู้ประกอบธุรกิจ นะครับแล้วก็ไม่รับการช่วยเหลือแล้วก็บอกว่านะพวกเองก็ไปฟ้องกันเองไปจ้างทนายฟ้องร้องกันเองนะครับตั้งแต่ปี65ถ้าเกิดสคบเอาจริงเอาจังช่วยเหลือผู้บริโภคตั้งแต่ปี65ป่านนี้ พี่น้องประชาชนไม่ต้องสูญเสียเงินกันไป นะหลายพันล้านต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนของสคบนะครับว่า นะมันมีไว้คุ้มครองผู้บริโภค อย่าตีความในลักษณะ ให้ประชาชนเข้าใจว่าเป็นการช่วยเหลือพวกแชร์ลูกโซ่จริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์ด้วย ตีความว่าไอ้คนที่มาร้องเรียนไม่ใช่ผู้บริโภคจึงไม่อยู่ในอำนาจของสคบ จุกรูจุกรู ถึงแม้จะไม่อยู่ในอำนาจคุณกฎหมายมันมีตั้งหลายมาตรากฎหมายต้องมีตั้งหลายพระราชบัญญัติ นะเรื่องการโฆษณาก็ได้หรือคุณแจ้งไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้แต่คุณกลับไม่ทำนะ เราก็หวังพึ่งอะไรได้ไหม กับหน่วยงานประเภทสคบนะครับเพราะฉะนั้นฝากสคบนะครับปรับปรุงแก้ไขไล่คนไหนทุจริตมีเจ้าที่เจ้าทางนะครับรู้แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่เพราะเลขาธิการสคบในอดีตตั้งแต่ปี61ก็บอกว่ามันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ แต่ปี62 63 64 65 66 67 7ปี6ปี ทำไมไม่เอาแนวคิดของผู้บริหารสคบในอดีต นะครับมาดำเนินการครับทำไมปล่อยปละละเลยหรือว่าไปรับเงินรับทองหรือเปล่า นะครับรับใต้โต๊ะหรือเปล่าพี่น้องคิดว่ายังไง นะครับนะในเมื่อคุณมีหน้าที่ดูแลผู้บริโภคคุณกลับไม่ทำ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่พี่น้องประชาชนก็อยากจะนะกราบเรียนไปยังสคบนะครับนายกแพทองธารไปไหนแล้วช่วงนี้เงียบเลยครับ ทำไมไม่ออกมาให้สัมภาษณ์บ้างนะครับ เขาถามกันเรื่องบริษัทนี้แหละครับ นะว่ามีคนโดนหลอกลวงประชาชนจำนวนมากมีสื่อมวลชนมีเจ้าของรายการพิธีกรมีพระ แล้วก็พระเนี่ยนะ ผมกำลังรวบรวมหลักฐานว่าจะไปดำเนินคดีนะครับเป็นพระ แต่กลับรับนิมนต์ไปเทศพอเทศเสร็จแล้วไปชักชวนให้คนมาเสียเงินเสียทองนะครับ แล้วก็ไปชักชวนว่าเนี่ยนะบริษัทนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แล้วก็บอกอยากเป็นเศรษฐีภายในวันเดียวต้องบริษัทขายตรงแห่งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะครับนะแพรรี่ไพวันยังบอกเลยครับว่าเป็นพระ ต้องสอนให้คนละกิเลสไม่ใช่สอนให้คนโลภ นะครับนะ ไปสอนให้คนโลภเนี่ยเป็นพระเป็นระดับเจ้าคงเจ้าคุณเนี่ย นะครับ มันเป็นเรื่องที่เหมาะสมไหมล่ะสำนักงานพระพุทธศาสนา มหาเถระสมาคมเงียบ นะครับไอ้พระรวยๆทั้งหลายเนี่ย ไอ้พระระดับเจ้าคุณมั่งพระใหญ่พระโตเยอะแยะในประเทศเราเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย นะครับเนี่ยคนเหล่านี้ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายรถหรูเนี่ยมาจากไหน นะครับมาจากกิจนิมนต์นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าพระไปมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนเนี่ย ผมว่าคนพวกนี้ไม่น่าเรียกว่าพระ นะครับไม่น่าเรียกว่าพระนะครับเพราะอะไรเพราะเป็นพระเนี่ยคุณจะไปสอนให้คนโลภได้ยังไงแบบที่แพรรี่ว่า นะครับคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องสอนให้คนไปไง ลดกิเลสไม่ใช่สอนให้คนโลภ นะไปบอกเขาเลยเนี่ยอยากเป็นเศรษฐีภายในวันเดียวก็ไอ้บริษัทนี้นะครับ นะไม่ใช่อยากให้เป็นเศรษฐีภายในวันเดียวนะผมจะบอกไปถึงพระรูปนี้นะ อยากชิบหายภายในวันเดียว ก็มาทำ ก็ให้มาทำธุรกิจกับบริษัทนี้จริงไหมครับแก้ใหม่นะอยากชิบหายภายในวันเดียวต้องมาทำธุรกิจกับบริษัทนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูจะรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยจะดำเนินคดีกับพระรูปนี้ยังไง เพราะปล่อยไว้ไม่ได้หรอกอาศัยพระเหลืองเนี่ย มาทำมาหากินแบบนี้ไม่ถูกต้อง นะพี่น้องประชาชนก็หลงเชื่อโอ้โหเป็นพระดังขนาดนี้ฝีปากดีเทศเก่งอาศัยความเป็นพระอาศัยความเป็นพระดังอาศัยจีวรหากินหรือเปล่า นะครับบางคนใส่เครื่องแบบตำรวจก็มีนะเมื่อเช้านี้ผมดูช่องอมรินทร์ทีวี ดูหนูกิ้งอ่ะ นะครับหนูกิ้ง เนี่ยพิธีกรปากจัดเนี่ยนะหนูกิ้งเนี่ยพิธีกรปากจัด นะครับเขาก็พูดถึงเรื่องตำรวจนะครับใส่เครื่องแบบตำรวจ ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็เสร็จแล้วไปโฆษณาไปชวนเชื่อให้คนมาร่วมลงทุนชวนคนมาจ่ายตังค์เปิดบิลหลังจากนั้นก็นะชวนคนให้ไปหลอกลวงคนอื่นต่อ นะครับ ใส่เครื่องแบบตำรวจนะครับเครื่องแบบตำรวจมีไว้สำหรับจับคนร้ายไม่ใช่เอาเครื่องแบบตำรวจไปใช้ในการสร้างความเชื่อ ใช้ในการหลอกลวงประชาชนก็ฝากผบ.ตร.นะครับว่าการเอาเครื่องแบบตำรวจ ไปทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรอีกคนหนึ่งเขาบอกเป็นอัยการ ผมดูตามข่าวไม่รู้แม่งอัยการจริงหรือว่าอัยการแก้ก็ไม่รู้ อันนั้นก็เหมือนกันใช้เครื่องแบบอัยการใช้ความเป็นอัยการ ไปมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ อีกรายนะครับใช้เครื่องแบบหมอครับ ใส่เสื้อกาวมีสเต็ปนะครับแล้วก็เรียกตัวเองให้พิธีกรเรียกตัวเองให้บอสเรียกตัวเองว่าเป็นบอสหมอทั้งที่ มึงไม่ได้เป็นหมอ นะครับมึงไม่ได้เป็นหมอแต่นะเรียกตัวเองว่าเป็นหมอนะครับนะแล้วก็แพทยสภาเอ่ยสบสนะครับสาธารณสุขกำลังดำเนินคดีนะครับข้อหาหมอปลอม แล้วก็คลินิกเถื่อน นะครับนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไอ้บริษัทขายตรงเนี่ย นะอยากจะถามว่าพวกมึงมีอะไรที่เป็นของจริงบ้าง นะครับนะพวกมึงมีอะไรที่เป็นของจริงหลอกลวงประชาชนทั้งนั้นใช่หรือไม่กูแค่สงสัย หลอกลวงประชาชนทั้งนั้นใช่หรือไม่กูแค่สงสัยพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับใครที่เป็นผู้เสียหายฟังพี่เดไว้ นะพี่เดจะพูดทุกวันและกระตุ้นเตือนไม่ให้มันข่าวมันหายไปใครมีข้อมูลนะครับใครเป็นผู้เสียหายเนี่ย ทักมาใน inbox ให้เบอร์โทรศัพท์อะไรไว้ นะครับแล้วพี่เดจะช่วยประสานอะไรให้ เป็นปากเป็นเสียงให้ทางโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ประสานสื่อมวลชนต่างๆให้ใครมีหลักฐานใครมีคลิปเสียงใครมีแชทไลน์อะไรที่คิดว่าจะเป็นพยานหลักฐานให้ตำรวจ ก็ส่งให้ตำรวจแล้วจะส่งให้พี่เดเก็บไว้ด้วยก็ได้พี่เดก็จะได้นำมาเผยแพร่ เพราะว่าผมก็พยายามจะพูดมันทุกวันทุกวันเนี่ยแหละครับเพราะว่าทางโซเชียลเนี่ยมันสามารถจะพูดได้เต็มที่นะครับนะมีหลักฐานมีอะไรใครโดนหลอกที่ไหนและที่สำคัญตอนนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังผู้เสียหายทั้งหลายคือ ช่วยบอกมาว่าใครเป็นแม่ทีมชื่อนามสกุลอะไรเบอร์โทรอะไรนะครับ ผมจะได้รวบรวมพยานหลักฐานว่าคนนี้เป็นแม่ทีมคนนี้บอสสวยคนนี้บอสหล่อคนนี้บอสแก่คนนี้บอสหมอบอสอะไรต่างๆนะครับแม่ทีมคนนั้น โค้ชคนนี้อะไรต่างๆใครเป็นโจรใครหลอกลวงใครอะไรต่างๆคลิปส่งคลิปเสียงเนี่ย นะส่งให้ตำรวจให้หมดนะครับ แล้วถ้าเกิดมีสำเนาก็ส่งให้พี่เดสักชุดหนึ่ง นะผมจะได้นำมาเปิดมาเผยแพร่ ประจานมันทุกวันทุกวันให้แม่งติดคุก นะครับบ้านช่องมันอยู่ไหนก็ไปถ่ายรูปไว้ วาดแผนที่ไว้เวลาตำรวจก็จับกุมจะได้ง่ายเช่นสมมติเราจับตัวแม่ข่ายคนนี้เป็นแม่ข่ายลำดับที่1ที่2ที่3ถึง20อะไรก็ว่าไปบ้านช่องอยู่ตรงไหนเบอร์โทรศัพท์ชื่อเล่นชื่อจริง ผัวมันเป็นใครเมียเป็นใครก็ไปถ่ายรูปเก็บข้อมูลวาดแผนที่ไว้ขับรถยนต์อะไรยังไงใช้เงินบัญชีไหน นะครับมีหลักฐานอะไรบ้างแชทไลน์คลิปเสียงรวบรวมไว้แล้วก็ส่งให้ตำรวจ ตำรวจจะได้นำตัวมาเข้าคุก แล้วก็เอาบรรดาแม่ข่ายเหล่านี้เข้าคุกเข้าตารางให้หมดและคนไหนนะครับมีการข่มขู่คุกคามนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานคลิปเสียงส่งตำรวจแจ้งความตำรวจใกล้บ้านท่าน นะครับนะมีแม่ข่ายคนไหนนะครับข่มขู่นะครับให้ท่าน อัดคลิปเสียงอัดวิดีโอไว้แจ้งความตำรวจโรงพักไหนไม่รับแจ้ง แจ้งมายังพี่เดจะประสานตำรวจให้นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าท่านผบ.ตร.ก็มีนโยบายในการที่จะให้ทุกโรงพักรับแจ้ง คดีแชร์ลูกโซ่นะครับนะเพราะว่าเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับติดตาม